สิ่งที่ได้นะครับจากกิจกรรมทั้ง สาม วันนะครับปรากฏว่า ได้เห็นถึงความหลากหลายนะครับทั้ง บริบทหลากหลายทางเพศนะครับทั้ง ความคิดนะครับการกระทำนะครับชุดความคิดการกระทำของเราทั้งหมดนะครับทำให้ผมเนี่ยต้อง ต้องพึงระลึกตลอดนะครับว่าควรจะ ทำอะไรนะครับ ควรจะพูดอะไรนะครับต้องคิดให้มากกว่าเดิมนะครับก่อนที่จะพูดออกไปนะครับ พึงระลึกถึงสิ่งที่คนรอบข้างนะครับกระทำกับเราครับว่า ความสำคัญมันมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างให้เยอะขึ้นครับ
รู้สึกขอบคุณค่ะ ทำให้อ่าเราได้ปลดล็อกบางอย่างของตัวเรา แล้วก็เหมือนได้กลับมาดูตัวเอง อย่างเช่นภาษารักเงี้ยค่ะ หรือว่าการสื่อสารเงี้ย คือทำให้เรามองย้อนว่า เอ๊ะบางทีเรา เราละเลยคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา อย่างเช่นพ่อแม่ สามีอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เรา บางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดว่า สิ่งที่เราพูดเพราะเพราะเราคิดว่าเขาคือคนใกล้ตัวของเราเงี้ยค่ะ เราอาจจะละเลยความรู้สึกตรงนี้ของเขาไปค่ะ ก็ จะนำสิ่งนี้กลับไปไปปรับใช้กับตัวตัวเองมากที่สุดค่ะ
วันนี้รู้สึกปลดปล่อย รู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้น แล้วก็ สิ่งที่ได้รับคือรู้ว่าตัวเองอ่ะบรรทัดฐานมันขยายมากขึ้น ก็ยังยืนยันเหมือนเมื่อวานว่าบรรทัดฐานของตัวเองเพิ่มขึ้น กว้างขึ้น แล้วคราวนี้ สิ่งที่สิ่งที่เติมเต็มอีกอันนึงคือความมั่นใจว่าเวลาการคิดนอกกรอบของเราอ่ะเริ่มตั้งแต่วันแรกที่วาดวาดผีเสื้อ เป็นคนเดียวที่แหกทุกอย่าง แล้วก็แล้วพอแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเป็นการเติมเต็มว่า เอ้ย นี่ฉันก็ทำได้ อันนี้ฉันก็ทำได้ เพราะฉะนั้นฉันมาถูกทางแล้วแหละ อันไหนที่ฉันไม่ถนัดฉันก็ คิดปรับไปอีกอันนึง มันก็มันก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณที่มีโอกาสได้มา แล้วก็ได้เติมเต็ม ความรู้ค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แรกมาวันแรกเลยก็คิดว่าน่าจะน่าเบื่อแน่ๆเลยแต่ว่า มันตรงกันข้ามเลยค่ะมันได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้รู้จักความต้องการของตัวเองที่แท้จริงค่ะสิ่งที่ชอบที่สุดเลยก็คือ I message ค่ะบางคำอาจจะคิดว่าเราพูดดีแล้วแต่ว่าเราพูดออกไปเนี่ยคนฟังเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกดีด้วยค่ะ
สามวันนะครับก็ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของเพศวิถีนะครับก็คือชีวิตประจำวัน สิ่งที่จะนำกลับไปใช้กับ คนรอบข้างแล้วก็รวมไปถึงตัวนักเรียนด้วยก็คือว่าเราต้อง มีบรรทัดฐานที่ที่กว้างหน่อย ไม่ได้เอาของตัวเองไปเทียบกับใครนะครับ แล้วก็ควรจะละทิ้งมายาคติ สิ่งรอบข้างคำพูดอะไรต่างๆ ที่มันไม่ได้ส่งผลให้ นักเรียนเนี่ยมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้น และก็สิ่งที่ได้แล้วก็ได้จนถึงวันนี้ก็คือตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน เราก็จะเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนนะครับ เพราะว่าในอนาคตอาจจะเราอาจจะไปเป็น ห้า คนของเขาใน Family Tree ก็ได้
รู้สึกแรกนะคะก็คือภูมิใจในตัวเองค่ะ ผ่านสามวันนี้ได้แล้ว <laughs> ค่ะ ก่อนจะมาค่ะ คือค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ได้ติดอะไรกับความหลากหลายอยู่แล้วอะค่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตมาโดยที่รอบข้างค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่แล้ว ทั้งสังคมเพื่อนที่บ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ แต่ทีเนี้ยพอได้มาถึงที่เนี้ยทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างคำว่ารู้กับคำว่าเข้าใจอะค่ะ คือเหมือนก่อนเรามาเราแค่รู้เฉยๆว่ามีแบบนี้นะโอเคก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ แต่แต่แต่พอมาที่นี่เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันมี background ที่อยู่ข้างหลังคำว่าความหลากหลายอีกหลายอย่างเลย ที่เราเพิ่งจะได้มาทำความเข้าใจและเพิ่งจะได้มาเจอกับเหตุผลของมันจริง ๆ วันนี้นะคะ ก็ชอบทุกทุกกิจกรรมเลยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ <laughs> มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งสามวันที่ได้เรียนรู้นะครับ เรื่อง ภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เคยเห็นเคยเรียนมาแล้ว แต่พอเอามาผสมผสานแล้วมา ใช้กับชีวิตจริง ทำให้เห็นว่าแต่ละคนมีภูเขาที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยครับครับ และสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกคือการไม่ตัดสิน คนอื่นจากสิ่งที่เราเห็นเพียงอย่างเดียวครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การสื่อสารที่ชัดเจน ครับ เพราะว่าเราอยากได้อะไรหรือคนอื่นอยากได้อะไร บางทีถ้าไม่ชัดเจนเราก็ไม่สามารถทำได้ตรงได้ครับ
รู้สึกขอบคุณของขวัญที่ผอ.มอบให้ จริงๆเราอาจจะคิดว่าของขวัญอันเนี้ยด้วยตัวเองนะคะ มันเป็นของขวัญที่เราเปิดออกมาเราอาจจะไม่ว้าว แต่ปรากฏว่าเราว้าว เพราะว่าทุกๆเรื่องที่ที่ติดอยู่ข้างเนี้ยค่ะ เราไม่รู้มาก่อนเลย เราไม่เข้าใจคนรอบข้างมากนักในสิ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้ว ปรากฏว่า เราไม่เข้าใจเลย หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน จริงๆ จริงๆมี ที่ที่ที่กระบวนกรถาม แต่คุณเอกไม่ได้พูด ก็คือคุณนี้เขียนว่า คุณแม่ดีเด่น แต่เราเนี่ยรู้สึกตัวเองมาตลอดว่าเราเป็นแม่ที่แย่เพราะเราหมดแต่ทำงาน แต่อย่างน้อยก็คือมีคนเห็นว่าเราเป็นเป็นแม่ที่ดีเราก็รู้สึก ปลื้มปิ่มกับความที่เพื่อนเขียนให้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทุกทุกคนในองค์กรของเราอะค่ะได้รับการถ่ายทอดเหมือนกัน แสดงว่ากลับไปจากเนี้ยเราจะพูดภาษาเดียวกัน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งในองค์กรที่มาแต่ทุกคน เวลาเราทำอะไร มันเป็นภาษาของคนนั้น หรือมันเป็นภูเขาน้ำแข็งของคนนั้น เราจะมีความเข้าใจกันและกันมากขึ้น เหมือนที่คุณเมย์พูดว่าเราพูดกันน้อย เรามัวแต่ทำงาน แล้วเราก็ไม่ได้สื่อสารกัน อาจจะทำให้เราไม่เข้าใจกัน กิจกรรมนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามวันที่มาเนี่ยก็ก็มีความกังวลใจว่าเอ๊ะมาแล้วจะได้อะไรบ้าง แต่พอเห็นกระบวนการหลาย ๆ อย่างค่ะ รู้สึกขอบคุณ แล้วก็สิ่งที่เราเชื่อมาตั้งแต่เด็กโดนปลูกฝังมาอะไรที่มันทำซ้ำๆพอมาถึงวันนี้ก็ได้เห็นอะไรที่มันแปลกไป สิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดก็คือการกระทำอันใดก็ตามถ้ามันอยู่อ่ายังยังพอมีเหตุผล แล้วก็เรามีความต้องการที่ไม่ได้ไปคุกคามคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ใน safe zone ของตัวเอง สามารถมีความสุขได้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ตรงนี้รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็อาจจะได้เทคนิคในการไปถ่ายทอดหรือการส่งต่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพขึ้นกับเด็กๆอย่างเงี้ย
ก็สามวันที่ผ่านมานะครับ ที่ได้มาอบรมที่นี่ก็ได้รับความรู้มากมายนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าเอาไปใช้ในชีวิตของตัวเองเนี่ยได้จริงนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้หลาย ๆ อย่างนะครับ รู้เกี่ยวกับตัวเองครอบครัว หรือนักเรียนและ เพื่อนทุกคนนะครับ หรือประชาชนทั่วไปเราอาจจะอ๋อต้องดูแบบนี้นะ มันถึงจะถูกต้อง
รู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจค่ะ เพราะว่าจากการอบรมที่เคยอบรมผ่านๆมาจะเป็นเกี่ยวกับ เชิงวิชาการไปซะส่วนใหญ่ แต่มาอบรมในครั้งนี้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับเรามาก แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงกับในชีวิตจริงได้จริงๆอะค่ะ อย่างเช่นเรื่อง เอ่อการยุติการตั้งครรภ์ safe sex ต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถนำไปสอนให้กับนักเรียนในห้องเรียนได้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาสุขศึกษาพละศึกษาค่ะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ว่านอกเหนือจากนี้สิ่งที่สำคัญคิดว่าเป็นเรื่องของภาษารัก เรื่องของบรรทัดฐานทางสังคมค่ะ ซึ่งนักเรียนจะสามารถนำไปใช้แล้วก็ ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขและดีขึ้นได้มากค่ะ จะนำไปถ่ายทอดต่อให้นักเรียนแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึก รู้สึกดีนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ เพิ่มขึ้นอีกมาก ซึ่งสิ่งที่ ที่โดนใจแล้วก็มันมันตรง กับในในในวิถีชีวิต ในหน้าที่ แล้วก็สิ่งที่ผมจะต้องทำอยู่ทุกๆวันก็คือเรื่องของบรรทัดฐาน ผมชอบคำหนึ่งที่ว่าจับถูกมากกว่าจับผิด เพราะด้วยบทบาทของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องจับผิดนักเรียน <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของ กฎระเบียบของนักเรียนคนไหนทำผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เลยเกิดมุมมองใหม่เกิดขึ้นว่าเออเราน่าจะจับถูกมากกว่าที่จะจับผิดครับผมครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ สามวันที่ผ่านมา ได้รับ ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะเลยครับ จากที่ไม่รู้ก็เคยรู้ แล้วก็กิจกรรมหลากหลายกิจกรรม คิดว่า จะสามารถนำไปปรับใช้ หรือไปสอน เด็กนักเรียนและใช้กับ ไอคนในองค์กรต่อไปครับ
อย่างแรกก็คือรู้สึกขอบคุณ ทางคณะนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ จริงๆคือได้หลายๆอย่างแต่ที่ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่า ได้มากก็คือในเรื่องของภาษารัก จะเป็นเหมือนคลิปที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วไม่แสดงความรู้สึกต่อกัน คือในครอบครัวพ่อก็ไม่ คือรู้ว่าทุกคนว่ารักกัน แต่ไม่เคยแสดงความรัก ก็ บางทีการแสดงออกของแม่มันก็จะเป็นในรูปแบบที่ให้โดยที่เราไม่ไม่ไม่อยากได้ และบางทีก็มีเหมือนคลิปหนึ่งที่ออกมาครั้งแรกคือเตรียมข้าวไว้ให้ แล้วเราก็ไม่ได้กิน ก็แบบเออโดนอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็จะเข้าใจภาษาบางอย่างของนักเรียนที่บางคนแบบชอบมาถามแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็จะแบบอืมเนาะแสดงว่าเขาอยากจะแสดงความรักกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะมองให้มันมากขึ้น ค่ะ
ความรู้สึกตอนรู้ว่าได้มาอบรมนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า <sighs> อบรมอีกแล้วเหรอ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่เราอยากอยู่บ้านพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นของขวัญที่เราไม่อยากได้จากท่านผอ แต่ก็ พอได้มาทำกิจกรรมนะคะ ในสามวันนี้ก็ รู้สึกเหมือนคุณหญิงเลยค่ะ รู้สึกขอบคุณของขวัญที่ไม่ได้อยากได้แต่แรก แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า อ่า อิ่มใจมาก มีความสุขมากที่ได้มานะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดกรอบบรรทัดฐานของตัวเอง เรื่องเพศเยอะมากเลยค่ะ จากเดิมที่เราแบบเข้าใจคำว่าเรื่องเพศก็แค่เรื่อง อ่าผู้ชายผู้หญิง เรื่องเพศสัมพันธ์แค่เนี้ย จริงๆแล้วเรื่องเพศมันคือชีวิตประจำวันของเราเลย ซึ่ง อ่าถ้าเป็นคนในอดีตก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือกิจกรรมเรื่องของภาษารัก ก็คืออารมณ์เดียวกับครู อ่าครูครูเล็กเลยนะคะ ก็คือ เราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ครอบครัวเราทำเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นการบอกรัก โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็สิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะส่งต่อในรูปของ Family Tree ค่ะ
ที่ได้มาอบรมสามวันนี้ก็ มีหลายอย่างที่ เป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ <coughs> ได้จากการอบรมนะครับ ก็ทำให้ มีมุมมองโลกทัศน์ ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ได้อีกอันหนึ่งก็คือได้ ได้เห็นว่าน้องๆนะครับเพื่อนๆร่วมงานเนี้ยได้ มีมุมมองต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างไรบ้าง นะครับเพราะว่าเราเราเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ บางทีอาจจะ ยังไงวัยวุฒิ ต่างจากน้องๆ เขาอาจจะมองอีกแบบหนึ่งเรา แบบหนึ่งก็พยายาม ปรับจูนนะครับก็คิดว่าคงจะได้นำความรู้ที่ ได้รับนะครับจากทางคณะวิทยากรที่ให้การอบรมนะครับไปใช้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับกับนักเรียนของเราที่ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ
ขอขอบคุณ หลักสูตรดีๆนะครับที่ที่ได้รับนะครับก็ ต้องบอกก่อนว่า เพิ่งเพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับมาที่นี่นะครับก็ก็ได้เป็น หลักสูตรที่ที่หลักสูตรแรกนะครับที่ได้ที่ได้มาเรียนรู้ก็ ขอบคุณนะครับที่ทำให้รู้ว่า เราจับบวกหรือว่าจับบวกนะครับ แต่สิ่งดีๆของของคนอื่นเอามาใช้นะครับส่วนเรื่องของ ที่ไม่ดีหรือด้านลบมันเป็นเรื่องของบรรทัดฐานมันเป็นเรื่องของมายาคติ แล้วก็เป็นเรื่องของ Family Tree ของแต่ละคนคือซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่สามารถเอาตัวเราไปเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินเขาครับก็ปล่อยปล่อยเขาทำไปเลือกเอาแต่สิ่งดีๆนะครับก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกอย่างก็คือเรื่องของภาษารักนะครับก็คือทำให้เข้าใจคนรอบข้างแล้วก็เข้าใจครอบครัว นักเรียนมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจสังคมว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยเป็นยังไงเขาเขาแสดงเขาแสดงเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของ safe sex แล้วก็ X gender นะครับก็คือเป็นเรื่องของ สาระน่ารู้ที่ที่เราสามารถไปไปสอนนักเรียนได้
รู้สึกว่ามองโลกได้กว้างขึ้น ทำให้ตัวเอง อารมณ์เย็นลงเพราะปกติเป็นคนอารมณ์ร้อนและมาก มีการคิดให้มากขึ้นมองคนอื่นได้ลึกขึ้น เราจะไม่ตัดสินคนอื่นเหมือนแค่ตัดสินหนังสือแค่หน้าปก เพราะคิดว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่มีความทุกข์คนเดียวในโลกครับจบสวย
สามวันนะครับ มีความรู้สึกใคร่รู้ครับผม ใคร่รู้ มีความอยากที่จะเรียนรู้ครับ ก็เหมือนกับที่ท่านกระบวนกรพูดว่าบางอย่างเนี่ยเป็นเนื้อหาของปอโทใช่ไหมครับ ผมก็เรียนปอโทอยู่ก็มีจริง ๆครับ ก็ทีนี้บางอย่างเนี่ยบางอาจจะไม่เข้าใจมากในตอนเรียน หรือว่าเข้าใจในกรอบเล็กๆในที่เราเรียนภาษาไทยอย่างนี้ครับ วรรณกรรม มายคติ แต่พอมาเจอ การอบรมปุ๊บมายคติเนี่ยมันออกนอกกรอบปุ๊บมันก็จะเป็นอะไรที่กว้างขึ้น เป็นความรู้ใหม่ที่ได้เข้ามาครับ แล้วก็ภาษาเนี่ยมีภาษาหนึ่งที่ผมแบบตกใจมากแบบไม่มีเลยก็คือภาษารักครับ มันถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับผมมากครับ อยากจะเอาภาษารักเนี้ยส่งต่อให้กับทุกคนที่ทุกคนได้เข้าใจเหมือนกัน ได้รู้เหมือนกัน เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยรักเขาในมุมมองไหนเราเป็นภาษาอะไร ครับ บางทีเราแสดงออกไปแล้วเขาไม่รู้ อยากให้เขารู้เหมือนกับเราเขาจะได้รู้ครับขอบคุณครับ